โอเคนะครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Limit Time Tour นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของอาการวอดวูบของเจ้า Yamaha Finn กันนะครับ ในช่วงของดูแลรถวิทยานะนี่เป็น EP ที่2นะครับ ก็เคยเจอปัญหาไหมพวกโดยเฉพาะ Finn ตัวหลังๆนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันตั้งแต่ล็อตปีไหนแต่ว่าเห็นในกลุ่ม Finn อ่ะเขาก็คุยกันมาพอสมควรเลยว่าขับรถไปมันมีอาการวอดวูบนะซึ่งอาการวอดแล้วก็วูบเนี่ยหรือว่าเวลาที่ขับรถขี่เนินคือโดยปกติเวลาที่น้ำมันเต็มถังอ่ะมันมักไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกเพราะว่า ไอตัวปั๊มติ๊กตัวนี้ ถ้าเวลาที่ไอกองเบนซินเนี่ยกองปั๊มติ๊กอ่ะผมเรียกง่ายว่ากองเบนซินตัวนี้ ถ้าเวลาที่มันหลุดออกใช่ไหม มันอยู่ในถังถ้าน้ำมันมันเต็มอ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไอ้รูดูดตรงนี้ไหม มันสามารถดูดได้ มันก็จะดูดน้ำมันใช้ได้แต่เวลาที่คุณขึ้นเนินหรือว่าเวลาที่เอียงรถอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ปริมาตรของน้ำมันมันไม่ถึงระดับสเกลนี้นะครับทำให้มันไม่สามารถดูดน้ำมันแล้วก็จ่ายไปยัง ตัวหัวฉีดได้นะครับผม ทีนี้คือช่วงนี้มันเป็นช่วงรถผมมัน 30,000 กว่าโลแล้วก็ผมไม่เคยเปลี่ยนกรองเบนซินสักทีวันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีครับผมเอากรองเบนซินมาเปลี่ยนกันนะครับ โดยนี้จะเป็นกรองอันเดิมนะที่ผมมาออกก็จะเห็นว่ามันดำเนาะดำปีเลยนะครับ อันนี้จะเป็น กรองแท้ ของแท้จากศูนย์300 กว่าบาท ที่แรกผมใส่ลงไปแล้วแหละเนี่ยจะเห็นว่ามันเขียวๆเป็นคราบของน้ำมัน แก๊สโซฮอล์91เนาะพอดีถังนี้ผมเติมเป็น91ไป ตัวนี้เลยถุงมัน300กว่าบาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวเทียบครับตัวเทียบ ที่ผมซื้อมานี้ มีราคาบอกอยู่ว่า100 บาทนะครับตัวนี้เลย ทีนี้พอผมลองใส่นะ คือพอถอดไอ้ตัวเดิมออกมาเนี่ย รถผมมันก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอาการวอดรูปอะไรนะครับคือต้องบอกก่อนว่ารถผมมันเป็นรถปีแรกเลย2017ตัว2018นะครับ เนี่ยสังเกตว่าไอ้ตัว ไอ้ระหว่างรอยต่อของกองเบนซินกับไอ้ตัวของรอยต่อปั๊มติ๊กตรงเนี้ย มันแน่นสนิทกันมากนะก็มันจะใส่ไม่ยากครับ คือมันจะใส่ง่ายมากๆแล้วก็จะมีล็อกของมัน ไว้เลื่อนหมุนหมุนล็อกกรึกนึงมันไม่ดังแกลกนะแต่มันจะเป็นความรู้สึกแน่นเนี่ย ยังไงก็ไม่หลุดคุณขี่ไปยังไงก็ไม่หลุดรถผมเนี่ยออกทริปมาไกลๆ1,000 กว่าโล 2,000 อะไรก็ไม่เคยมีปัญหาว่ามันหลุดนะ ทีนี้ไอตัวใหม่ของแท้ของศูนย์ที่ผมซื้อมาผมลองมาใส่ ทีแรกความรู้สึกตอนใส่มันก็ใส่ยากนะ ทีแรกมันดูเหมือนจะไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ก็สงสัยมัน ของแท้ไหมวะเนี่ยดูหน้าซองมันก็ใช่อยู่นะ Yamaha Finn อยู่นะครับYamaha ก็คือเบิกตรงรุ่นอยู่อะลักษณะมันก็เหมือนกัน แต่ว่าคือความรู้สึกเวลาที่ใส่เข้าไปอะมันไม่ค่อยแน่นเว้ย มันไม่แน่นว่ะ ผมจะเทสอย่างนี้นะ คือเนี่ยสมมติคุณขับรถไปลงทางวิบากลงทางลุกลังอะไร สมมติมันสั่นอะสั่นแรงๆอย่างเงี้ย ตึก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 แล้วสมมติมันเลื่อนนิดนึงอะเนี่ยหลุดละ เอ้ยหลุดง่ายเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เอาใหม่นะเนี่ย คือใส่แน่นอนจังหวะการใส่ดันลงไปให้สุดบิดล็อกไปทางขวาล็อกนึง โอเค มันก็เหมือนจะแน่นนะแต่พอเวลาเราลองมาขยับขยับมันดูอะคือพอถ้าเกิดว่ามันเลื่อนออกจากล็อกมานิดหน่อยอะคือหลุดเลยเนี่ย หลุดง่ายมากๆผมไม่ได้แกล้งมันนะ ทีนี้มาดูของไอตัวของเทียบกันบ้าง ของเทียบที่ใส่เข้าไปนะ อันนี้ตัว100กว่าบาท100กว่าบาทกับ300เนี่ย จังหวะการใส่มันก็ต่างกันแล้วใส่ง่ายกว่านะครับดันลงไปได้ลึกนะคือไอตัวของ300กว่าบาทมันดันลงไปได้ไม่ลึกนี่ดันลงไปได้ลึกแล้วก็แน่นนะเนี่ย อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้ล็อกเลยนะเนี่ยขยับยังไงมันก็ไม่หลุด ผมบุญล็อกให้มันไปทางขวาเป็นเกลียวล็อกของมัน ขี่ไปยังไงก็อันนี้ไม่มีหลุดครับไม่จำเป็นต้องใส่ cable tie เลยสำหรับไอตัวนี้นะ แต่ไอตัวของแท้ศูนย์นี่แหละผมคิดว่ามันน่าจะเป็นล็อตการผลิตล็อตหลังๆของพี่ยามาฮ่าแกนั่นแหละ ผลิตออกมาไอตัวเนี้ยคือไอตัวของ ท่อกลวงรูโบตรงเนี้ย เหมือนมันไซส์ขนาดมันไม่ได้มาตรฐานคือมันดันได้เข้าไปไม่ลึกอะครับ ดันได้แค่นี้ เหมือนกับข้างในมันไปชนแล้วมันไปชนเศษของพลาสติกที่มันหล่อหลอมมาไม่ดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดมันหน่อยหลุดละ <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าคุณแค่ดันมันเข้าไปตรงๆอ่ะแล้วคุณไม่บิดล็อกมันไปทางขวายังไงก็หลุดแน่นอนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณขับไปสักพักหนึ่งเกิดการกระทบกระแทกนะมีแรงสะเทือนสั่นสะเทือนขึ้นมามันก็มีโอกาสที่ไอ้ตัวนี้มันจะหลุดได้เหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้ผมจะลองใส่ตัวนี้เข้าไปดูก่อนนะแล้วก็จะลองเทสดูครับว่ามันจะมีปัญหาแบบ อาการวอดวูบอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวรถผมอ่ะมันไม่เคยมีอาการต่างๆเหล่านั้นแล้วก็กรองมันก็ไม่เคยหลุดนะครับ แต่ใช้นี้มันก็เสียวๆอยู่เหมือนกันว่ะ แต่ประสิทธิภาพการกรองผมก็ไม่แน่ใจว่า กล่องแท้300กว่าบาทกับไอตัว100บาทอ่ะ มันจะกรองได้ต่างกันมากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่ได้ทำการเทสโดยการเอากรรไกรมาตัดดูเนาะว่าชั้นเนื้อเยื่อในการกรองของมันอ่ะอันไหนมีเยอะกว่ากันอะไรยังไงนะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็จะได้รู้กันไปแล้วนะว่าสาเหตุทำไม yamaha Finn อาการวอดวูบของมันอ่ะจึงเกิดขึ้นได้นะครับสาเหตุผมคิดว่าไอ้ตัวนี้แหละ ตัวของกรองเบนซินนะครับกรองปั๊มติ๊กอ่ะ ล็อตการผลิตหลังๆอ่ะมันไม่แน่นนะครับมันใส่แล้วไม่แน่นอ่ะ รอบนี้ผมคงต้องเอา cable tie รัดดีกว่า ไม่ชัวร์ว่ะไม่มั่นใจในตัวของมันละ <laughs> ไปแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามกันไว้หน่อยนะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทิ้งลิงก์ไอ ของทั้ง2ชิ้นนี้เลยของ300กว่าบาทเบิกศูนย์ แต่บอกก่อนว่ามันไม่ค่อยแน่นนะ แล้วก็ไอตัว100เนี่ย อันนี้แน่นดีนะครับ แต่ก็ไปชั่งใจกันดู ถ้าเกิดว่าอยากได้ประสิทธิภาพการกรองที่มากกว่าเนี่ย ของศูนย์มันก็ชัวร์เนาะ สบายใจเราอะไอตัว100อะ แต่วัสดุมันก็ดูโอเคอยู่นะ ผมคิดว่ามันก็ใช้ได้อาจจะสัก 70-80% ของไอตัวศูนย์แท้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะมั้งนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับผม ขอให้ทุกคนเสียเงินอย่างมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย
ช่องของผมจัดทำขึ้นเพื่อหวังให้เป็น community ของคนรักมอเตอร์ไซค์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การใช้รถจริงๆ ในฐานะของผู้บริโภคนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากแบรนด์มอเตอร์ไซค์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟให้ผมได้ โดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่สนใจอุปกรณ์แต่งรถหรือว่าอะไหล่ maintenance ต่างๆเนี่ย แต่ละคลิปผมจะหาไอเทมมาแนะนำแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าผ่านลิงก์ไปซื้อสินค้าอย่างอื่นก็ได้นะ ก็จะเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะครับ หรือถ้าอย่างง่ายสุดก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม